ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นนะครับเนาะ เอามื้อนี้พ่อแม่พี่น้องมีข่าวด่วนมาฝากครับผมเนาะ สำหรับผู้ใดที่ชื่นชอบแนวทางต่างประเทศนะครับเนาะ บ่ว่าสิเป็นฮานอยลาว VIP เนาะ มื้อนี้จัดสุดพิเศษให้เพราะว่าพ่อเซียนตัวจริงครับผมเนาะ คือพ่อเสริฐครับผมเนาะ เอาไปเบิ่งนำกัน มื้อนี้หมดมื้อครับผมเนาะ ผู้ใดมักแนวทางต่างประเทศคือลงให้เป็นกรณีพิเศษสำหรับมื้อนี้ครับ วันที่ 4 ครับผมเนาะ ไปรับชมรับฟังนำกัน ยินข่าวว่าแตกสามตัวมาหลายมื้อแล้วพี่น้องเด้อ ก็เลยเอามาลงให้พ่อแม่พี่น้องผู้ใดมักทางนี้ครับผมเนาะ ไปรับชมบรรยากาศนำกันครับ
เลขพ่อเสริฐให้ตัดเลนหน้าหลังคือพ่อ มันออก 43 เลขสามตัวเข้า 42 เอ้ย 243 ว่าเนี่ย
243
แม่น แล้วเลขหุ้นพ่อเสริฐว่าก็แตก 29 นี่ สูตรไขว้ เลขหุ้นเนี่ยแตก 29 เพราะมื้อนั้นพ่อเสริฐ มื้อนี้พ่อเสริฐมั่นใจ ให้ FC เข้าใจแล้วว่ามื้อนี้พ่อเสริฐมั่นใจใน
คือวันที่ 4
ฮานอย VIP
มาแล้วบาดนี้แคปภาพพี่น้อง
มื้อนี้
FC
มื้อนี้ฮานอย VIP พ่อเสริฐบอกว่ามั่นใจ
เอา มั่นใจ
นี่ VIP พ่อ มื้อนี้ VIP มั่นใจ
โอ้ เป็นช่อง เป็นช่องเลยตัวนี้พ่อ
แม่นครับ
ที่โต
ข้างล่างนี่คือหุ้น
เอา โอ้
ข้างล่างนี่คือหุ้น ไอ้นี่คือลาวพัฒนา ลาวพัฒนามื้อนี้พ่อเสริฐเล็งไปที่ 635 ตัวเน้นๆเลย 635 มื้อนี้ จับตามองเลย
จับตามอง
635 พ่อเสริฐลงไปตั้งแต่เมื่อคืนนี่พ่อเสริฐลงไป 735 แต่มาฝันเมื่อคืนนี่ฝันมา 635
โอ้ โอ้ เมื่อคืนฝัน อันนี้ก็ทางต่างประเทศได้
แม่น อันนี้นะทางต่างประเทศคือแล้วงวดที่แล้วนะ ที่พ่อเสริฐฝันนะ พ่อเสริฐอันได้บอก 737 ออกฮานอยละ นี่ก็แบบเดียวกัน พ่อเสริฐลงก่อนแล้ว แต่เฉพาะ VIP พ่อเสริฐเนี่ยคือว่ามั่นใจ VIP มื้อนี้พ่อเสริฐจับคู่ถ่ายเรียบร้อยเลย คือออกไปที่นี้ มี 6006 แล้วก็ 1626 66 นี่คือของ VIP มื้อนี้ ตัวเลขสามตัวเนี่ยจับสลับเล่นหน้าหลังพ่อ สูตรไขว้เนี่ยให้เบิ่งซื่อๆ บ่ต้องซื้อสูตรไขว้นี่ แต่ออกที่สูตรไขว้นั่นเลข ออกที่สูตรไขว้ ให้มักตัวไหนคือให้เล่นตัวนั้น
เพราะว่าจับคู่กับมีจับให้แล้ว
แม่นจับคู่ให้แล้ว
มึงประกอบกับสูตรไขว้แม่นบ่พ่อ
ครับผม
โอ้
แล้วฮานอยธรรมดา วันฮานอยธรรมดาแตก
อ๋อ
ฮานอยธรรมดาแตก วันแตก แตกว่านฮานอยธรรมดา
อืม
ก็คือฮานอยพิเศษ นี่คือฮานอยพิเศษ กับนี่674 417 385ก็ตัดหน้าเลนคือ67ตัดหลังเลนคือ74ตัดหน้าเลนคือ41ตัดหลังเลนคือ17แบบนี้พอเธอได้เรียนแบบนี้ มันจะเข้าซุมื้อ
อืม
เข้าซุมื้อทั้งมือเข้าทั้งสามอย่าง ทั้งมือเข้าสองอย่างทั้งมือเข้าอย่างเดียวคนละฮานอย
มื้อนี้มีทำงานแนวทางข้างลาวครับ
แม่นมื้อนี้ลาวพร้อม หุ้นพร้อม
เอา
เดี๋ยวเอฟซีเพิ่นก็สิโทรมาประมาณจัก 10 โมงก็โทรมายาวๆแล้ว
โอ้ อาหารเช้าเที่ยงแลง
เพิ่นบอกว่าไอ้เอฟซีของไอ้เจี๊ยบกับมหาเฮงเพิ่นว่าเพิ่นก็ย้านบ่รับโทร เพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยังรับโทรอยู่แล้ว โทรมาโลด
ค่ะ
พ่อเสริฐให้รับโทรอยู่แล้ว
ค่ะ
เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เพิ่นนั่นล่ะพี่น้องเด้อ
อย่าเบิ่งซื่อ
มันจะเบิ่งก็ซื้อให้พ่อเสริฐสตินำแน่ ให้ดีใจนำแน่
เออ
ฝากช่องน้องใหม่เด้อค่ะเด้อ
ครับผม
คำแก้วพาเพลิน
เออ คำแก้วพาเพลินว่าซั่น ไอ้ช่องใหม่ กับพ่อเสริฐก็ได้ยินแล้วล่ะ ได้ยินตั้งแต่หลายมื้อแล้วล่ะ
<laughs>
พ่อเสริฐพิมพ์เข้าไปมันเป็นคำ มันเป็นคำ
ลงมาใกล้ๆดูก่อน เออ หาบาดแคป
เอาแคป เอาแคปหน้าจอครับ แคปหน้าจอ
มีทางงานฮอดอัน ใผอยากได้เบอร์
อันนี้คือมื้อต่อมื้อแล้วครับนี่
วันบายวัน
พ่อเสริฐ พ่อเสริฐแจ้งเอฟซีไปนะว่าพ่อเสริฐสิเปิดสำนัก
โอ้
วันที่ 7 เดือน 7
จดไว้หน่อยสิ คำแก้ว 7 เดือน 7 บ่แม่นอันแนวทางเลยนะ เปิดสำนักกันที
7 เดือน 7 นะจ๊ะ
เอ้า เดือนนี้มันเดือนอัน
เดือน 6
โอ้ เดือน
เดือน 5 เลย
เขาบ่รู้แต่พ่อเสริฐกำหนดการคือสิเปิดวันที่ 7 เดือน 7 เวลา
เดือน 7
เวลา 7 นาฬิกา 29 นาที
เอ้า คือบ่ 27 พ่อ
บ่ เอา 29 พอ
29
พอเลข 9 กับ 1 ไอ้เลข 9 กับไอ้ กับ 2 มันเป็น 1 มันลงได้ 1 มันงาม
โอ้
เอาเลขที่ลงท้าย
วันที่ 7 เดือน 7
บ่ พ่อเสริฐบอกเลขเด้อ
ก็คือสิเปิด
สิเปิดสำนัก
ทางช่องไปบุกสำนักพร้อมเลย
ครับผม สิเปิดสำนักคือ คือสิให้เอฟซีมาหาได้บัดที่นี่
โอ้
พอโควิดก็เริ่มสิซาแน่แล้วล่ะ
แม่นๆ
มาหาได้แล้ว
ได้แล้วนะ ผู้ใดก็ได้
พอแนวทางต่างประเทศรู้สึกว่ามันบูม
ใครอยากมาทุกมื้อวันไปวันก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่ว่าอยากมาก็โทรมา แต่เอฟซีที่พ่อเสริฐลงไลน์กลุ่มน่ะ
ค่ะ
ส่วนมากก็สิซื้อบ่ถืกกัน เพราะว่าบ่ได้อธิบายให้ฟังว่ามันไปจั่งซั้นจั่งซี้ แต่ว่าก็ถืกหลายอยู่ เพราะว่ามันเลขสามตัวเข้ามาแล้ว ตั้งแต่ปล่อยมานี่เดือนหนึ่ง ฮานอยแตกสามตัวแล้วสามเทื่อ ลาวพัฒนาแตกสองเทื่อ
แต่ถ้าเปิดสำนักเราก็สามารถจวดมาเอาที่สำนักเลย
อันนี้ แมนได้เพราะที่มีคนนั่นอยู่
เออ
พอเสิร์ชมีหลักฐานตลอดว่าเฮ็ดไปนี่คือบันทึกไว้ตลอดว่าแต่ละมือแต่ละนั่นน่ะพอเสิร์ชบ่ได้ถิ่มมีให้เบิ่งตลอดว่ามันเข้าหรือบ่เข้า
อ่า โอ
แบบใดมัน้จะเป็นแบบนี้ตลอด
อ่าอ่าอ่า
มีให้เบิ่งซุมื้อบันทึกไว้ซุมื้อ
อ่า
ปล่อยไปแบบใดแล้วออกไปแบบใดมีให้เบิ่งซุมื้อ
อ่า
พอแต่บ่ต้องการว่าอันนั้น
เอา สู้แนวทางอันมื้อนี้ไว้โดนๆพ่อเพื่อ FC เฮาแมนเอามันสิได้กินอาหารแลงสู้ไว้โดนๆนี่
เอานี่แนวทางคือมื้อนี้คือ ถ้าถามพ่อเสือนะพ่อเสือมั่นใจตัวไหน FC
อ่า อ่าอ่าอ่าค่ะ
มื้อนี้พ่อเสือมั่นใจลาวพัฒนากับ VIP เด้อ
ลาวพัฒนา มันจะโมงเหรอพ่อ
ลาวพัฒนาออก สองทุ่มครึ่ง
โอ้ช่วงเย็นๆยังมีเวลา
แต่ว่าวิไอ้ฮานอยเริ่มออกจาก 16 นาฬิกาหรือ 17 นาฬิกาฮอด 19 นาฬิกาครึ่ง
อืม
ออกครึ่งชั่วโมงเที่ยนึง
ค่ะ
ออกไป4อย่าง
อ่า
แต่หุ้นนี่ออกตั้งแต่พี่ละแต่เที่ยงครึ่งพี่ละ
เออเอาผู้ใดอยากได้อะไรแคปภาพแคปภาพพิจารณา
แฟนหุ้นกับเบื้องช่องใต้นี่แฟนหุ้น
ช่องล่าง
แฟนหุ้นเบื้องช่องล่างนี้
อืม
แฟนเล่าเบื้องช่องนี้
เออ
แฟนบี้พี่เบื้องช่องนี้
ป้าโธ
แฟนธรรม่ดาเบื้องช่องนี้แฟนปกติเอ้ยแฟนพิเศษเบื้องช่องเทิงนี้
อืม
กาแฟพิเศษ
เพิ่นเฮ็ดเออเพิ่นเฮ็ดให้คักอีหลีพี่น้อง
อืม
FC
คักแน่
มีเป็นตำราเนาะมาให้เนาะ
อืม ครับผม
แล้วพอเสือบันทึกก็พร้อมเพชรละเอียดพร้อม
อืม
โทรมาพอเสือก็รับทุกสายแล้วก็อธิบายฟังพร้อม
โอ้
เมื่อคืนนี่มีเสียใหญ่โทรมาจากที่มันทางเทพคือมันที่ไหนกับพระจับ
อืม เพิ่นหมานบ่ล่ะพ่อ
โทรมาพ่อบอกพ่อโทรมาท่านไอ้ โทรมาท่านไอ้ ปกติพอดี
โอ้
ห้าร้อยธรรมดาพอดี
โอ้รอบ
พ่อเสือบอกว่า นี่พ่อเสือบอกว่าที่
ที่สองสาม
บอที่สองสามมันออกไปแล้วคนมาท่าน
โอ
คนมาท่านช่วงนี้
้ อืม
พอเสือว่าเลข3ตัวพ่อเสือนี่
อืม
นี่ชุด3ตัวออกในทุกตัวให้ตัดหน้าเรียนหน้าหลัง
อืม
มันออก43มันว่าเลขตัวเนี่ยออก 43เพิ่นเล่นตั้งแต่36
โอ้
56 76
ค่ะ
เพิ่นว่า คันถือผมถือรับแสนเพิ่นว่า
อืม
ผมไม่ได้ตัดผมฟ้าวว่าท่านเพิ่นว่าเนาะผมฟ้าวว่าท่าน
อืม อืม เอา
มันออก43
มีเวลายังมีเวลาวันนี้เพราะว่า
มีเวลาสำหรับ FC
อืม
สำหรับ FC ต่างประเทศมีเวลา
อ่า
มื้อนี้มีเวลา
เพราะว่ามาแต่เช้าแล้ว แคปภาพแคปภาพเลยค่ะเด้อ
อืม
เอาหมายเลขโทรศัพท์ฝากอีกสิพ่อ เอาอยู่ข้างบนมีอยู่
อยู่ข้างบนก็มีอยู่ครับอยู่ข้างบนก็มีอยู่
เอาแคปภาพพี่น้อง FC มีทั้งมีให้บัตรเลยมือนี่ของวันที่4นะคลิปนี้
ของมื้อนี้
คลิปนี้วันที่4นะคะ
ถ้าผู้ใดที่ติดตามมื้อต่อไปก็คือมื้ออื่น9 โมงเช้าก็โทรมาเลย
โอ้
9 โมงเช้าโทรมาเลยพอเสร็จก็เริ่มปล่อยให้
อ่า
FC ตลอดเมื่อวานนี่เบิดมื้อ
อ่า โอ้ เบิดมือ
เมื่อวานเบิดมื้อเพราะว่าเขาเจ้าเบิ่งคลิปล่าสุด
อ่า อ่า อ่าค่ะแมนแมนแมน
เขาเจ้าเบิ่งคลิปล่าสุดแล้วเขาเจ้าโทรมาหลายมาทั่วประเทศเลยว่านนี่
อืม โอ้ย หรือจะแตกอีกเย็นนี้
ไม่แตกรถแล้วเนี่ย
ถือบ่ถือกะซ่าง ได้เงินบ่ได้เงินกะซ่าง พ่อเสริฐบ่ซีเรียส ขอแต่ว่าให้เลขถืก พ่อเสริฐก็ได้บุญนำแล้วล่ะ
นำกันแล้วเนาะ
ได้บุญแล้ว
เดี๋ยวจักหน่อยวันที่ 7 นี่ก็สิได้เจอตัวเป็นๆ
แม่น
สัมผัสเป็นๆ
แม่น
โอ้
สำหรับเอฟซีที่ว่าอยากมาเรียนนำพ่อเสริฐ ให้พ่อเสริฐเปิดสำนักแล้ว แต่ว่าพ่อเสริฐบ่อยากสอนดอก เพราะว่าตำราบ่อยากเผยแพร่ไปไกล
เออ
บ่อยากเผยแพร่ไปไกล
ให้มาเบิ่งเอา สิเขียน
แม่น
สิขึ้นกระดานไว้ให้
บ่แพงเลข
แม่น
ให้เบิ่งได้ตลอด
โอเค โอ้
ให้ตำราไปแล้ว มันสิแปร มันสิเสื่อม
เออ อีหลี แม่นบ่
มันสิเสื่อม
ความเชื่อส่วนบุคคล
แม่น
แต่ว่าให้ตลอด อยากได้ก็สามารถมาได้นะพ่อเนาะ เอา
สิเว้าสู่ฟัง
ค่ะ
เลขหุ้นพ่อเสริฐ ถามแม่น้อย ผู้พันเพิ่นมาหาพ่อเสริฐฮอดบ้าน แล้วเพิ่นถืกเลขพ่อเสริฐ เพิ่นโอนเงินพ่อเสริฐใช้บ่น้อยแล้ว
โอ้
มื้อนั้นเพิ่นย้านพ่อเสริฐบ่เชื่อ เพิ่นพาพ่อเสริฐเข้าเมืองอุดร เข้าไปเบิ่งหม่องซื้อ เข้าไปเบิ่งหม่องซื้อ แล้วก็เข้าไปเบิ่ง ไปพ่อเสริฐไปอยู่ในสถานที่ซื้อนำ ผลสุดท้าย เลขบ่ถืก
โอ้
บ่เป็นหยัง ในเมืองอุดรบ่อึด เขาสิจับ อันนี้เรื่องจริง คือพ่อเสริฐไปแล้วบ่ออกแน่นอน
ไปแล้วบ่ออก
บ่ออกเลย อีหลี อันนี้เรื่องจริงบ่ออกเลย
เออ เอา ได้เวลาแล้ว ท้ายคลิป เอา นี่พ่อฝากเอฟซี เอา สำหรับแนวทางมื้อนี้ด้วยค่ะเด้อ
เออ ที่สโลแกนเฮาจะลืม
ค่ะ
แคบนักขยับยาก กว้างนักมักไม่มีสะสม สูงนักมักจะลอยไปตามลม
ค่ะ
ต่ำนักมักจะจมลงบาดาล แล้วอีกอันนึงก็คือ ถ้าผมไม่รู้จริงในทุกสิ่ง ผมจะไม่พูด ถ้าผมไม่รู้จริงในทุกสิ่ง ผมจะไม่พิสูจน์ให้ใครเห็น ถ้าผมไม่รู้แท้ ผมจะไม่โพสต์ ไม่แชร์ ไม่ใช่เรื่องที่จำเป็น
ค่ะ
ที่ให้เห็นเป็นเรื่องบุญหนุนเรื่องทาน ความในใจแล้วแต่ใครเขาจะเชื่อ ผมเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นกุศล อีกไม่นานพวกเอฟซีทุกท่าน ท่านจะหายจน ถ้าทุกคนติดตามเจี๊ยบ 165 มหาเฮงและ
คำแก้ว
คำแก้วพาเพลิน โอเคครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้